มึงทำอย่างนี้ได้ไงนครปฐมมึงทำอะไรลงไปอ้าวพี่นนทบุรีไม่เจอนานได้ข่าวป้ากรุงเทพจะให้รถไฟเพิ่มเหรอลูกรักนะพี่อ่ะและการที่มึงรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่ลูกรักป้าถึงกับต้องออกมาทำอะไรแบบนี้เลย ทำไมอยากให้คนไปเที่ยวจังหวัดมึงจนตัวสั่นแล้วหาทางออกที่ดีกว่านี้ไม่ได้เหรออะไรพี่เนี่ยเข้ามาก็หาเรื่องพี่เมาทุเรียนนนท์มาเนี่ยพูดเรื่องอะไรผมไม่เข้าใจอย่ามาเสแสร้ง อย่าคิดว่ากูไม่รู้ในสิ่งที่มึงทำกับลูกพี่กาญจนบุรีมึง ต่างคนต่างอยู่ก็ดีกันอยู่แล้วพี่จะมาละลานผมทำไมและการบีบบังคับให้คนของกูขึ้นเส้นมอเตอร์เวย์ M81 ไปหาพวกมึงอะ เรียกว่ามาละลานคนของกูป่าวะ <laughs> พี่นนท์เขาขึ้นมาเองจะทำไงได้บางทีเขาก็แค่อยากจะมาหาผมอยากมาหาพี่การเขาก็ข้ามมาได้ไวขึ้นเขาเบื่อท่าน้ำนนท์พี่จะมาตลาดน้ำดอนหวายผมหรือข้ามแม่น้ำแควของพี่การก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำเนียกตัวเองหน่อยพี่พี่เป็นเบอร์หนึ่งปริมณฑลก็จริงแต่ไม่น่าใช่เบอร์หนึ่งภาคกลางนะบอกไว้ก่อน การจ้างมึงมาเท่าไหร่ที่ทำให้มึงปกป้องมันได้ขนาดนี้ฟังนะนครปฐมใครจะไปไหนก็ได้จะพุทธมณฑลหรือพระปฐมเจดีย์ของมึงก็ไปเถอะแต่ไม่ใช่ว่ามึงจะบังคับเขาไปเส้น M81 มันตัดหน้าเวสเกตของบางใหญ่ลูกกูกูไม่ติดใจอะไรแต่ใน map มันให้เลี้ยวขวาแทนที่คนของกูจะเลี้ยวซ้ายเข้าเซ็นทรัลเวสเกตก็ต้องหอบขึ้นทางหลวงนี้หาทางออกก็ไม่ได้ต้องขับยิงยาวตรงไปอีก30 กว่าโลกว่าจะเจอที่กลับรถก็ทางออกมันปิดไงช่วยอะไรได้ทางหลวงใหม่พี่เพิ่งเปิดก็ให้เวลาหน่อยได้กลับรถก็ดีแล้วป่ะมันก็ล็อกอีกที่กลับรถล็อกกลับไม่ได้ตรงไปหาอีกข้างหน้ากลายเป็นว่า map ตรงนั้นให้โค้งเข้าไปนครปฐมเห็นป้ายให้ไปพระปฐมเจดีย์อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นแบบนี้มึงว่าไงวะมันก็แค่ไม่มีที่กลับรถอ่ะพี่ชายก็เลยถึงตรงนั้นเอาหน้าไหนๆก็มาถึงนี่แล้วก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดอร่อยมากก็เขาไม่ได้ตั้งใจไปหามึง เขาตั้งใจมากินข้าวดูหนังที่เวสเกตหรือมาอีเกียดูเตียงนอนโซฟาหมอนข้างไม่ใช่ดูช้างหรือจระเข้ที่สามพรานมึงจะบังคับเขาได้ยังไงผมไม่ได้บังคับผมไม่รู้เรื่องจริงๆก็เส้นนี้มันไม่มีที่กลับรถเองนี่มันยิงยาวเลยรู้เท่าไปถึงการเขาโดนเนี่ยหมดแล้วเนี่ยมึงจะรับผิดชอบยังไงแม่งเอ้ยคนจะกินข้าวอยู่เวสเกตดีๆไปโผล่อีกทีน้ำตกเอราวัณแผนพังกันหมดแล้วพี่จะให้ผมทำยังไงผมก็อยู่เฉยๆเหมือนกันงั้นบอกป้าสร้างเซ็นทรัลกาญสักที่ไหมล่ะเผื่อคนเลยไปจะได้ไม่เสียเที่ยวก็ดีนะสร้างมาข้างเขื่อนไอ้เหี้ย มึงตลกเหรอก็เผื่อล่องแพเข้าห้างเท่ดีทำไมอยากเจริญกันจนตัวสั่นได้ใช้วิธีนี้กันเลยเหรอวะทำแบบนี้ถึงว่าป้าเขาไม่ปลื้มมึงเท่ากูเดี๋ยวก่อนพี่นนท์นี่มันคนละเรื่องเป็นน้องเล็กในตระกูลปริมณฑลก็ไม่ต้องแสดงท่าทีเยอะฝั่งศาลายาผมก็ไม่ได้น้อยหน้ารถไฟฟ้าก็กำลังจะผ่านฝั่งตะวันตกนี้พี่ก็รู้ว่าผมคุมอยู่ป้าเขาไว้ใจไหนจะ M81 ที่หลงกันมานี่อีกความเจริญชัดๆรอเขาไปกลับรถมันไม่น่าภูมิใจหรอกอีกอย่างป้าก็ทำให้มึงเชื่อมกับกูไม่ใช่เชื่อมกับป้าโดยตรงมันผ่านกูผ่านบางใหญ่ลูกกู <laughs> ความเจริญงั้นเหรอ มึงยังอีกไกลเนาะ ฮัลโหลลูกพี่เอาไงต่อดีพี่ ที่เมืองกาญ